ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทาย ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับการนะคะ เค เอ็ม Family Lifestyle in Canada นะคะ แล้วตอนนี้การก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ McArthurGlen Outlet ก็เป็นสถานที่ ที่นักช็อปอยากจะมานะคะ เป็นสวรรค์ของนักช็อปโดยแท้จริงเลยนะคะ โอ้ยมีแบบหลายแบรนด์เนมให้เลือกมากๆเลยนะคะที่นี่นะ จัดว่าเด็ดเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องมาโซฟีที่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่านั่นคือจะต้องเก็บภาพว่าคุณมาถึงเมืองแวนคูเวอร์แล้วนะคะ คุณจะต้องมาเก็บภาพที่นี่ห้ามพลาดนะคะ ไปต่อเลย มีแบรนด์ดังๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นป้ายแดงๆ เห็นป้ายแดงๆไหมคะ คือราคาลดทุกร้านลดทุกแบบนะคะ ลดมากกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ยมันเป็นสวรรค์ของนักช้อปปิ้งโดยแท้นะคะ โอ้ยดูสิคะ สวยเนาะ สวยละลายเลยนะคะ ไปไปต่อนะคะเพื่อนๆ ก็ที่นี่นะคะ เหมาะ เหมาะมากเลยนะคะ ที่จะเดินเที่ยวกินลมชมวิวเนาะ เพราะว่าดูสิคะ บรรยากาศดีดีมาค่ะ แล้วที่นี่ก็ยังมีทีเด็ดนะคะ ก็คือยังมี playground สำหรับเด็กๆไว้รองรับด้วยนะคะ หุย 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 Nike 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 ลด ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หุย อยากจะไปนะคะ แต่แถวยาวมากเลยนะคะ โอ้ คนเยอะมากๆเลยนะคะ <sighs> ทำยังไงดี เดี๋ยวรอบหน้าเรามาไม่พลาดแน่นอน Nike นะคะ ก็ติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู หู เก้าสิบ ลดเหลือ ห้าสิบสี่ โอ้ ลดเยอะเหมือนกันนะคะ Adidas น่าสนใจนะคะ ลดเยอะมากๆ ก็ถ้าเพื่อนๆที่จะมาช็อปที่นี่นะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆได้เผื่อเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าการ การต่อแถวเนี่ยเข้าคิวค่อนข้างยาวเลยนะคะ เนื่องจากโควิด สิบเก้า เนาะ เราไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กันได้ เราต้องเว้นระยะห่าง สอง เมตรนะคะ แล้วทุกคนต้องใส่แมสนะคะ ถ้าไม่ใส่คุณก็ไม่สามารถเข้าไปในร้านได้นะคะ ช่วงนี้คือต้องเคร่งครัดกันมากๆเลยค่ะ เอ้ย เซ็กซี่เนาะ เซ็กซี่นะ โอ้โห ดูท่าโพสของนาง ก็มาค่ะ เดินต่อนะคะ การก็ต้องขอโทษนะคะ วันนี้การไม่สามารถที่จะเข้าไปรีวิวด้านในให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เพราะว่าการเข้ามาที่นี่ก็เย็นมากๆแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้การนะ ให้ทำรีวิวแบรนด์ไหนนะคะ คอมเมนต์ คอมเมนต์ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ การจะต้องกลับมาทำรีวิวอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่วันนี้เราขอดูรอบนอกบริเวณนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องเข้าไปในร้านของแต่ละช็อปแล้วก็ไปทำรีวิวให้เลยนะคะ มาที่นี่สะดวกสบายนะคะ มีรถไฟฟ้าบริการนะคะ โห ดูสิคะเพื่อนๆชัดเจนทั้งภาพและก็เสียงนะคะ มันเพลินมากเลยกับการมาเดินเล่นอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ ก็คลาสสิกนะคะ ดูสิ สวยเนาะ ชอบดีอะค่ะ ชอบมองนะ เป็นการออกแบบที่ผสมผสานแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อดไม่ได้ที่จะต้องเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงาม สวยงามมากๆ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกดินนะ ดวงโตโต ที่นี่ก็จะเป็นช่วงแบบซัมเมอร์ที่แคนาดานะคะ คือกลางวันจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยสองทุ่มยังแดดยังสว่างไสวอยู่เลยนะคะ ก็ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ Thank you for watching. Have a wonderful night. See you next video. Bye bye.